เรากำลังเดินทางไปเอาทรายครับพี่น้อง เมื่อกี้เจอด่านด้วยนะ ไอเซมันผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย วันที่12ยังตั้งอีกนี่ เดี๋ยวเราแวะเอาน้องมะนาวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายเซมก่อนเฮ้ยมันรอดมาได้ยังไงวะ
ใช้คาถาบอกด่าน
ไว้เอาน้องมะนาวอู่ช่างเสิร์ชก่อน วันแม่ยังตั้งอีกผมนึกว่าวันแม่ตำรวจคงไม่ตั้งหรอก สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ เสร็จยังเนี่ย แซม เอ็งผ่านได้ไงวะ เอ็งผ่านได้ไง เอ็งผ่านมาได้ไง
เอาของแท้ไหมล่ะ
ฮะ ดี
เออ บอกว่าดับตุงครับ
ดีดาบตุงเหรอ
เสียวใช่ไหมเสียวเหรอ
เออ เฮ้ยวันแม่ยังจะตั้งอีกเหรอ
เอาเดี๋ยวมาเอาน้องมะนาว
เสร็จยัง
เดี๋ยวหยับใส่
ฮะ
สีแห้ง
ไหน อะไรใส่อะไรไหนอยู่ไหน
ขายมะนาว
พาไปดูหน่อยช่างเบล อ๋อนี่นะ ใส่ข้างล่าง
ใส่ข้างล่าง
เหมือนเดิม นี่ครับ ฐานเอ้ยเรียกอะไรแท่นเกียร์เนาะ แท่นรองเกียร์ แท่นรองเกียร์
แผ่นรองเกียร์เป็นไรมันขาดเนี่ย
ก็มันชอบขาดก็เลยทำ
ไอ้นี่ไอ้เหล็กนี่นะขาด
ไม่ แท่นเกียร์
แผ่นเกียร์ขาด
ช่างเสิร์ช ผมบอกให้รีบทำก็ไม่รีบดูนี่ผมจะใช้รถอ่ะ
ไม่ได้หย่อนเลย
โอ้ยมีรถมาลัดคิวหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ฮะ
นี่คันนี้นี่
ฮะ
ของแต่สายยันนี่
นี่
ข้อเบี่ยงมันรุนเนี่ยนี่มันใส่ซีนนี่มัน
บอก
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ครับ
อันนี้ใส่ก็เสร็จเลยใช่ไหม
อันนี้เสร็จแล้วใส่สายนี้ก็เสร็จแล้ว
ไอ้หม้อนุ่งหม้อน้ำล่ะ ฮะ
เอาแล้วขายหม้อน้ำได้บ่
ฮะ ไม่หม้อน้ำเปลี่ยนไอ้นั่นไอ้อุ้ยลืมมาโชคมาใส่ไว้ โชคเอ็มตีระเบิด ไอ้นั่นทำให้ยังคันส่งอะ ทำแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนลูกหมาก
ให้ช่างเบลทำไอ้นั่นให้ด้วย ลูกหมากนะครับ คันส่งนะครับเพราะว่ามันเลี้ยว ซ้ายได้น้อย ถามแล้วเปล่า
แล้ว ลูกหมากเปลี่ยนด้วยนะนี่
เปลี่ยนลูกหมากด้วยใช่ไหม
ครับลูกหมากโอ้ล้มบล็อกเลย
ได้นี่เลี้ยวได้เยอะยังเช็คยังฮะ
ได้เยอะ ได้เยอะแล้ว
โอ้ลืมเอาโช้คมาให้เว้ย เอ็มดีระเบิดให้โช้คมายังไม่ได้เอามาใส่เลย แล้วน้ำอะไรรั่วน่ะนะ
ไอตัวยางลิงตัวถ่ายน้ำน่ะมันร้อน
อ้าว
ก็เลยกำลัง ใส่ มันหยดมันซึมออกนิดๆเลยต้องถ่ายออก
แล้วอะไรปั๊มน้ำทำอะไรมั่ง
เปลี่ยนซีล
เปลี่ยนซีลบ่
ครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวรอก่อน ใส่ก่อนดับเครื่องก่อน
โอเค
ใส่แค่นั้นเอง เจาะแล้วบ่
พอแล้วเดี๋ยวจะใส่น็อตกันเสร็จแล้ว
ไหนลูกยาง ลูกยาง โอ้อันนี้วัดใส่แล้วใช่ไหมนี่
ใส่แล้ว
อันนี้ได้หนากว่าไอ้นั่นไอ้นมเย็นดิ
ใช่
หนากว่านั่นนี่
อันนี้ชาเขียว
ฮะ
อันนี้ชาเขียว
นี่น้องมะนาวไม่ใช่ชาเขียว
อ๋อน้ำมะนาว
โอ้ตอนนี้เลี้ยวได้เยอะแล้วใช่ไหม
ได้เยอะแล้ว
ตอนแรกช่างได้เช็คไหมว่าเลี้ยวได้น้อย ฮะ ได้เช็คไหม
ผมเลี้ยวดูแล้ว
เจ๊กเลยนะให้มัน
ฮะ
มันเลี้ยวไม่เข้า
เลี้ยวเข้าเนี่ยมันเลี้ยวไม่เข้าเลย
ฮะ
<laughs> เลี้ยวไม่เข้า
เหรอ
ถึงโยกสองสามที
มันต้องโยกสองที
ตอนนี้เลี้ยวได้เยอะแล้ว แจ๋วเลยทีนี้ ต่อใช่ไหม
ต่อ
ต่อเหมือนในนมเย็นเลยป่ะ
ครับ
ไม่ได้ไปวันแม่เขาบ่
ไปนี่เดี๋ยวไปงานบุญก่อน คิดบัญชีมา คิดบัญชีมาเลย
ลูกชายเขาไม่รู้ว่าเขาส่งของมาเท่าไหร่เดี๋ยวให้ลูกชาย
อ๋อเดี๋ยวค่อยจ่ายปีหน้าด้วยงั้นน่ะ
ไหล
<laughs> เดี๋ยวเราใส่แท่นรองเกียร์ก่อน
ได้ แข็งแข็ง
ไหนลองเลี้ยวซ้ายมาดูสิ โอ้ทีนี้ได้เยอะแล้ว
บอกว่าปองเลี้ยวเข้ามาสิอ้าวทำไมเขาไปนู่น
ทำไม
มันเลี้ยวเข้าไม่ได้
ทำไม
ต้องโยก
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 อันนี้วัดอะไรครับช่าง
วัด ศูนย์ล้อมัน
ศูนย์ล้อเท่ากันไหม
ต้องเอาออกทางออก
เอา
เปลี่ยนลูกหมากตัวไหนมั่งตัวนี้ หรือว่าตัวนู้น
เปลี่ยนตัวนี้ครับสองข้าง
ฮะตัวไหนนี่
คัน
อันนี้ใช่ไหม
ครับคันชัก
คันชัก
ครับ
อันนี้ต่อด้วยไหม
อันนี้ต่อ
ตรงนี้ป่ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ด้วย
ครับเปลี่ยนนี้สองข้างเพราะว่ามันพอขึ้นล้อแล้วมันโยกแรง
สองข้างเลย อ๋อ โอ้แจ๋วเลยทีนี้
เอาข้างหลังออกนี่ก่อน
หลังออก
เอาอีกเยอะไหม
97 197กับ196
อ๋อนี่ตั้งศูนย์ป่ะ
เอาพ่อลอง
โอ้อันนี้รถอะไรวะเนี่ย อ๋อรถใส่ปุ๋ยอ้อยหรือเปล่าเนี่ย นี่อันนี้คือกันใบอ้อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้ตั้งอะไรช่าง
อันนี้ขันล็อกครับ
คันล็อก
ครับ
อ๋อตัวนี้มันปรับได้ใช่ไหม
ใช่ครับปรับได้คลายน็อตแล้วก็ปรับตั้งศูนย์
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เราต้อง ที่อะไร ตรงไหนที่มันแก้ไขได้ก็แก้ไขนะครับ นี่น่าจะช่วยได้อยู่
เออเนาะมันก็เป็นเหล็กอยู่แล้วเละ
มาแล้ว นี่ แท่นเกียร์
โอ้
แท่นรองเกียร์
รถมันแรงเนาะ
รถมันแรงครับรถมันแรง
มันบิดจนแท่นขาดหมดอะ
ใช่
มันน้อย
โอ้แจ๋วเลยทีนี้ ช่วยได้ไหมช่าง
ได้
จริงเหรอ สำหรับท่านใดที่อยากจะทำแบบนี้นะครับก็ <coughs> มาทำได้ครับที่อู่ช่างเสิร์ชนะครับมันต้องเอารถมาดัดตามทรงครับเห็นไหม มันต้องดัดอ้อมนะครับ เห็นไหม
ทำแบบก็เป็นวันแล้วเนี่ย
ใช่เขียนแบบก็ใช้เวลาใช่ไหม
โอ้ดัด
อันนี้เขียนแบบโดยใช้อะไรคอมพิวเตอร์เหรอ
ใช้คอมพิวเตอร์
หรือว่าวิศวกะ กะเอา นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ดัดค่อยๆไปตามสเต็ปทีละนิดทีละนิดตามแบบ
ดูเอาครับ นี่มันต้องดัด อ้อมครับนุ่นอ้อมท่อไอเสีย อ้อมไอ เกียร์ฝากนะครับ เวลาเปลี่ยนคาร์ดก็ต้องถอดนะครับนี่ พวกนี้ ช่างจับน็อตกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ฮะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
ทางละตัว
แต่เป็นน็อตใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ้าวใครมาน่ะนะ เอามา พี่มิมเนี่ยนั่น พี่มิมก็ไปครับงานนี้เอาทรายมาอย่างนี้ โอ้เอาทรายมาแล้ว โอ้ยไม่รอเลยเนาะ ฮะสวัสดีครับโอ้ขับเองเลยวะ
ทำเองแล้ว
ไม่รอเลยเนาะ
ฮะ
ไม่รอเลยเหรอ
โอ้มัวจะทำอะไรอยู่
โอ้ยรอหน่อยก็ไม่ได้เนาะ โอ้ ขับเองเลย
รถรอบมันช้ามันต้องรีบไปหน่อยเดี๋ยวไม่ทันเนาะ
โอ้ยทัน งานก็มีทั้งวันนั่นแหละ
รถรอบมันช้าเดี๋ยวไม่ทันเลย
มีด่านนี่ข้างหน้ามีด่าน
มะนาวเลย ฮะ
มีด่าน
มีไหม
มี
อ๋อ มีด่านด้วย
มีด่าน
โอ้บอกว่าเสียวุฒิได้ไหม
บอกว่าดาบตุง
นับดู
เอาไว้เสียวุฒิเลย
เสียวุฒิเนาะ
ครับ
เนี่ย12วันแม่ก็ตั้งอ่ะดูอ่ะ
ก็ธรรมดาเขา ไอ้
โอ้
ของผิดกฎหมายมันเยอะ
นี่อ๋อ
อ๋อทำเหมือนในคันนั้นบ่
ใช่
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอ้ จัดสุดจัด
ทำฐานเกียร์
มาตรฐานมาตรฐาน
600ใส่อะ
ให้รูดเรียกบ่
เดี๋ยวเกียร์มันกระโดดลง
ฮะ
เดี๋ยวเกียร์มันกระโดดลง
โอ้รถแรง
ทำได้ทำได้นะครับนี่ช่วยได้ช่วยได้ไหมช่างบิว
ช่วยได้
ช่วยได้
ผมลองดูดัดออกแบบ ปีไง ดัดมาไง
ข้อเบียร์มันโยกได้
ใช่มันเข้าออกเครื่องจักร
ต้องรื้อเครื่องเลยบ่
แต่ไม่รื้อหรอก
เสร็จแล้วเหรอ นี่เรียบร้อยแล้ว อ่ะเติมน้ำครับเตรียมสตาร์ทเครื่อง อ่ะตอนนี้เต็มละ
เราทำ
เดี๋ยววางหัว
ก็ได้อยู่ก็สองวันพระใหญ่ก็ได้
ช่วงนี้มีแต่งานผ้าป่าเลย
ปูน วันนี้ก็ได้น่าจะได้ปูน
เอา
ไม่เสร็จหมดทุน
เอาคืนก่อน
แค่
เรียบร้อยแล้ว
ทำต่อประมาณ
เดี๋ยวจะออกเรื่องป่าแล้ว
แค่นี้แหละเพราะว่า เขาซื้อเสาซื้ออะไรมาให้ เขาซื้อเสามาให้ตอนแรกว่าเขาจะทำให้เอามา ให้ชาวบ้านเราทำก็เลย
แล้วก็ประสานงานไปอย่างเสียวุฒิครับ เดี๋ยวเสียวุฒิก็จะประสานงานกับทีมงานอีกรอบหนึง
ก็เลยบอกว่า
ให้ช่างเสิร์ชคุยกับ
ไปหา ทีละเล็กทีละน้อย
วันไหนวันไหน
ไม่ก็แล้วแต่
แล้วแต่
ไม่แล้วแต่
อ๋
จังหวะและโอกาส
ศรัทธา
อ
ก็แล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธา
ได้ยังล็อกได้ยัง
ได้รับเรื่องยังนี่ เดือน
ฮะ
รับเรื่องยัง
ยัง เอาล็อกได้ยังเนี่ย
ตรงนี้งานบุญเยอะครับเดี๋ยววันที่25ก็มีงานบุญใหญ่ครับเดี๋ยว
คันนี้ทำมาเป๊ะอยู่แต่คันนู้น สงสัยแบบเราเลื่อนไอ้นี้บ่อยเนี่ยเลื่อนไอ้นี้บ่อยแล้วมันขยับเพราะว่าไอ้ขา เนี่ยมันจับกับตัวนี้ เสียงอะไรวะ แคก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 
มีเลี้ยงเสือเลย
ฮะ
มีเลี้ยงเสือเลยบอก
เสียงไอ้นั่นครับเสียงไอ้ แอร์ครับคอมแอร์ได้ยินอยู่ อยากเปลี่ยนบังฝุ่นใหม่อยู่อยาก ทำท่อใหม่อยู่ ขอบคุณช่างเบลมากเลยนะ เดี๋ยวเงินเก็บปีหน้าด้วย
เดี๋ยวค่อยมา
หาเงินก่อน ไป เดี๋ยวค่อยให้มอสวิ่งหลบด่านเอา หลังวัดมีทางหลบอยู่ เอาเป็นไรอีก แบตรวมอีกแล้ว โอ้ยยับ ตาดูดิ แน่อีกแล้ว เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปร้านเดิมอ่ะพาชีอ่ะ ไป ทำบุญเผื่อจะได้บุญบ้างครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ